สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Financial Planner by ASTV ผู้จัดการอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะดิฉันและทีมงานจะขออนุญาตอาสาพาทุกท่านไปรู้จักกับวิธีการเลือกซื้อประกันชีวิต และความสำคัญของประกันชีวิตกันค่ะสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ ได้แก่คุณสมโภชเกียรติไกรวันรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทโตเกียวมาริน ประกันชีวิตจำกัดค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ คุณสมโภชคะประกันชีวิตสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ก็ยืนยันนะครับว่าประกันชีวิตนั้น เป็นสิ่งสำคัญสำหรับประชาชนในทุกระดับอายุนะครับ ประกันชีวิตใน ความหมายในที่นี้คงไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราทำประกันชีวิตแล้วคงอยากให้เราเสียชีวิตคงไม่ใช่ แต่ถ้าถามว่าการประกันชีวิตเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น จากการที่เราต้องจากไปก่อนเวลาสมควรเนี่ยนะครับ เรายังมีภาระทั้งคุณพ่อคุณแม่ หรือภรรยาหรือคนในครอบครัวนะครับ ซึ่งต้องรับผิดชอบนะครับฉะนั้นเราควรจะต้องมีหลักประกันสิ่งนี้เอาไว้เพื่อที่จะเป็นหลักประกันว่าครอบครัวเราจะไม่เดือดร้อนนะครับ หรือเดือดร้อนให้น้อยที่สุดนะครับ ภายใต้ทุนประกัน ภายใต้เบี้ยประกันที่เรามีข้อจำกัดว่าเราสามารถทำได้มากหรือน้อยนะครับ แต่โดยสรุปก็คือว่าการประกันชีวิตเป็นความจำเป็นของคนในยุคปัจจุบันนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนั้นเขามีประกันชีวิตกันนะมากกว่าคนละหนึ่งฉบับ ขณะที่ประเทศไทยเองยังคงมีการซื้อประกันชีวิตนะครับอยู่ประมาณสัก 20-30% ซึ่งถือว่าเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับตาม สภาพเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่งมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นการซื้อเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับของครอบครัวนะครับ เนื่องจากการที่เรามีอายุสั้นเกินไปนะครับ หรือการเจ็บป่วย การประกันสุขภาพนะครับ การประกันอุบัติเหตุต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ มีไว้เถอะครับ ผมมั่นใจครับ จะเป็นผลดีกับครอบครัวท่านนะครับ
รู้แบบนี้แล้วนะคะ จะเลือกซื้อประกันชีวิตอย่างไรดีคะ
พูดถึงเรื่องของขั้นตอนหรือแบบประกันอะไรที่เหมาะสมกับคนไทยของเรานะครับ ถ้าเรามองว่าคนที่อยู่ในวัยทำงานนะครับ ถ้าคนที่อยู่ในวัยทำงานกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวเนี่ยแนะนำนะครับว่าควรจะซื้อประกันแบบ การให้ความคุ้มครองนะครับ ซึ่งก็เรียกแบบตลอดชีพนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเนื่องจากเบี้ยประกันไม่สูง แล้วก็ให้ความคุ้มครองสูง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือเหตุไม่คาดคิด ใน ขณะนั้น แต่ถ้าคุณมีอายุย่างเข้า 35 40 ไปแล้วนะครับ สิ่งที่ผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องตระหนักเป็นอย่างดีกับอนาคตหลังจากนั้นก็คือการวางแผนการเกษียณอายุนะครับ เราต้องมีเงินเพียงพอไว้ใช้หลังเกษียณอายุนะครับ เพราะว่าจากการที่มีการวิจัยจากการที่มีการพูดคุยกันในสังคมไทยเรานี่นะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีแผนใดๆเลยในสังคมที่บอกว่า เราจะมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงนะครับ ในขณะที่เราเกษียณอายุและไม่มีรายได้นะครับ ฉะนั้นกรมธรรม์ pension หรือกรมธรรม์เกี่ยวกับบำนาญจึงเป็นอีกกรมธรรม์หนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะคนเราทุกคนต้องเกษียณอายุนะครับ และเมื่อคุณเกษียณอายุแล้ว คุณควรจะต้องกำหนดว่าคุณต้องการมีเงินใช้เดือนละเท่าไหร่ 10,000 บาท 20,000 บาท 30,000 50,000 100,000 ขึ้นอยู่ที่คุณมองว่า ด้วยเงินหลังเกษียณเดือนละเท่าไหร่ จึงจะเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตในบั้นปลายนะครับ ซึ่งยาวนานมากนะครับ เพราะเงินที่ได้จาก pension หรือเงินเกษียณอายุนั้นจำเป็นจะต้องได้ไม่น้อยกว่าจนอายุ 90 ปีนะครับ
วันนี้นะคะนอกจากเรื่องประกันชีวิตแล้วนะคะ ทีมงานมีโอกาสได้ไปเยือนเขตปกครองพิเศษเซินเจิ้นประเทศจีนค่ะ วันนี้นะคะเซินเจิ้นเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เขตพิเศษเศรษฐกิจเซินเจิ้น ปัจจุบันมีประชากร 13 ล้านคน จากเดิมเป็นเพียงอำเภอเล็กๆ ชื่อเป่าอัน มีประชากรเพียงแค่ 30,000 คนค่ะ นอกจากนี้เซินเจิ้นยังมีท่าเรือเหยียนเถียน ซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศจีน และก็มีโครงสร้างรถไฟฟ้าถึง 5 สายที่เชื่อมต่อภายในเมือง เห็นภาพบางส่วนของเมืองนี้แล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่ของก๊อปเกรด A ค่ะ แต่ต้องเรียกว่าของแท้เกรด A ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคำแนะนำดีๆที่เรามาฝากและแถมท้ายด้วยการพาไปเที่ยวเซินเจิ้นด้วยสำหรับเทปหน้านะคะ จะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ส่วนคนที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถส่งคำถามของท่านมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ